ครับ สำหรับแปลงสาธิตแปลงนี้นะเป็นอีกแปลงหนึ่งของ ศูนย์การเรียนรู้ไม้เศรษฐกิจครบวงจรนะครับ ก็เป็นแปลง ไม้ยูคาลิปตัส ที่ ปลูกใหม่เมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะฉะนั้นถึงตอนนี้เนี่ยแปลงตรงนี้ก็จะมีอายุประมาณหนึ่งปีเก้าเดือนนะ โดยที่ กล้าก็มาจากสายพันธุ์ของบริษัท ที่ ผลิตกล้ายูคาลิปตัสนะครับโดยที่ระยะปลูกของเราตรงนี้เนี่ย เราเห็นว่าระยะปลูกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า คูณ สาม เมตร นะครับ โดยที่จากการวัดข้อมูลของทีมนักวิจัยของโครงการ ก็พบว่าตอนนี้เนี่ย ต้นไม้มีความโตเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า นะครับเซนติเมตร นะครับ diameter ที่ความสูงเพียงอก มีความสูงอยู่ที่ประมาณสาม สามเมตรกว่าๆนะครับ ซึ่งความสูงเนี่ยตอนนี้ก็มีนิสิต นะครับของคณะวรรณศาสตร์เนี่ยมาทำการประเมินนะครับ ความสูงของของแปลงไม้ยูคาลิปตัสแปลงนี้ด้วยนะครับโดยการใช้โดรน บิน นะเพื่อประเมินความสูงเปรียบเทียบกับการวัดด้วยเครื่องมือวัดความสูงตามปกติของเราไม่ว่าจะเป็นฮาก้านะครับหรือว่าไม้หนึ่งต่อสิบก็ตามซึ่งก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจมากนะครับการใช้โดรนในการวัด ประเมินความสูงต้นไม้ที่ตรงนี้เนี่ยถือว่ามีความแม่นยำสูงมากนะครับก็ช่วยลด ลดเวลาในการ เก็บข้อมูลไปได้มากทีเดียว สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับ เรามีการประเมิน มวลชีวภาพ ตอนนี้อายุประมาณหนึ่งปีเก้าเดือนใช่ไหมครับมี ผลผลิตมวลชีวภาพหรือไบโอแมสอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่สอง ตันนะครับต่อไร่ ถ้าแปลงเป็น ประมาณปริมาณการเก็บกักคาร์บอนซึ่งตอนนี้ก็เป็นเป็นกระแสที่การรับการนิยมนะครับก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสอง ตัน ต่อไร่นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นของแปลงปลูกตรงนี้นะครับที่มีอายุหนึ่งปีเก้าเดือนแล้วนะครับและก็แน่นอนครับ ในการปลูก ถึงแม้จะเป็นการปลูกแปลงยูคาลิปตัสเพื่อเศรษฐกิจตอนนี้เราก็ได้มีการเช่นเดียวกันมีการทดลองนะครับนำบุกเข้ามาปลูกในร่องนะครับร่องของของสวนไม้ยูคาลิปตัสส่วนนี้ด้วยนะครับเพื่อ ให้เกิดรายได้นะครับเพิ่มเติมขึ้นมานอกจากไม้ยูคาลิปตัสตัวนี้นะฮะ ครับ ก็เราดูฮะสภาพของแปลงปลูกไม้ยูคาลิปตัสก็ ก็มีวัชพืชขึ้น หนาแน่นนะครับ เป็นธรรมดาก็ต้องมีการกำจัดวัชพืชนะครับ ซึ่งบางกรณีนะครับเกษตรกรอาจจะใช้ ยาฆ่าหญ้านะครับแต่สำหรับในในในสวนป่าของเราเนี่ย นะเราต้องการจะลดการใช้ยาฆ่าหญ้าเพราะฉะนั้นก็จะเลือกใช้วิธีการจัดการโดยการกำจัดด้วยแรงงานคนนะครับหรือแม้กระทั่งอาจจะใช้รถแทรกเตอร์เข้ามาได้เพราะจะเห็นว่าร่องนะครับการปลูกไม้ยูคาลิปตัสเนี่ยกว้างพอนะที่จะ นำมานำรถไถขนาดเล็กเข้ามากำจัดวัชพืชได้ นะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับในการกำจัดวัชพืชในแปลง ปลูกไม้มีค่าทางเศรษฐกิจหรือว่าแปลงไม้ยูคาลิปตัสตรงนี้นะครับ อย่าคิดว่าปลูกยูคาลิปตัสแล้วจะไม่มีวัชพืชนะครับ เยอะแยะมากมายวัชพืช นะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการจัดการ แปลงนี้ก็เช่นเดียวกันครับ